เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคย ถ้าพบกับจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ ต้องพบกับรถราคาผ่อนน้อยนะคะ วันนี้มีรถราคาถูกที่อยู่ด้านหลังของจ๊ะจ๋าสองคันนี้นะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ toyota นะคะ altis แล้วก็นะคะฝั่งขวามือจ๊ะจ๋าก็จะเป็น Honda Jazz นะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะ ว่ารถคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ ราคายังไงนะคะ แถมรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน หรือเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ทางบอสของเราจัดมาให้นะคะ ก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์นี่เองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถอยู่แล้วก็อยากได้รถขับกลับบ้านนะคะ ก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูนะคะ กับคันแรกกันเลยนะคะ คันที่อยู่ซ้ายมือของน้องจ๊ะจ๋าเนาะ คันนี้เป็นรถ Toyota Corolla Altis นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ตกผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว G นะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูความเดิมความใหม่กันเลยนะคะ คันนี้บอกไว้เลยว่าเป็นรถ สอง ระบบนะคะ สอง ระบบก็คือ หนึ่ง นะคะ เป็นรถอ่าเบนซินสลับกับ แอล พี จี นั่นเองนะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย พร้อมใช้งานค่ะลูกค้าไม่เคยชนนะคะ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบริษัทของเราคัดรถเกรด เอ นะคะ รายละเอียดรอบคันเดิมๆ สีเดิมๆ อย่างนี้นะคะ ในเล่มเขาเรียกสีเทานะคะ แต่มามองตัวจริงจะออกนะคะ สีบอลๆ แล้วก็จะปนเขียวหม่นๆหน่อยๆนะคะ แล้วแต่ โดนแสงนะคะ แต่สีสวยค่ะ สภาพเดิมพร้อมใช้งานนะคะ อ่ะมาดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นมาในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าใสๆ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกระจังหน้านะคะ ตัดสามอ่ะสองเส้น โทษโทษที ตัดสองเส้นนะคะ แล้วก็ทะเบียนนี้ก็จะได้ไปเลยนะ อ่า ก็มีนะคะกันชนล่างๆให้ด้วย คันนี้ มาแถมกับไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของล้อกันนะคะ ลูกค้านะอ่ะ ส่วนของล้อ ล้อก็จะเป็นแม็กอัลลอยแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กสวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมยางนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ดอกยางยังใช้งานได้ยาวๆนะคะ แล้วก็ข้างสัญลักษณ์นะคะ ข้างใต้ซุ้มล้อก็จะมีนะคะคำสัญลักษณ์ วี วี ที ไอ นะคะ บ่งบอกได้เลยว่าเป็นรถเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ไม่ได้ผ่านการตกแต่งดัดแปลงหรือว่า ปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดเลย ก็คือสภาพมาแบบนี้เราขายแบบนี้เลยนะคะ รับประกันได้ได้รถสวยแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของกระจกนะคะ มองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาในดูในส่วนของ อ่ากันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อย นะคะกันศาสตร์สวยๆเดิมๆเลยแล้วก็ฟิล์ม นะคะฟิล์มก็สภาพใช้งานได้ยาวๆเช่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องตากล้องนะคะแพนมาดูรายละเอียดรอบคันรถเลยนะคะความสวยคำเดิมนะคะให้ดูอ่าให้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าแล้วก็พอมาถึงในส่วนของด้านหลัง นะคะอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยคือสภาพเดิมๆนะคะดูรีวิวไปพร้อมๆกันไฟท้ายนะคะเป็นแบบตาโดนัท นะคะอ่า สวยๆใหม่นะคะ สัญลักษณ์ Corolla Altis ติดอยู่นะคะ confirm ว่าของแท้แน่นอนนะแล้วก็ฝั่งด้านซ้าย หนึ่งจุดแปด ตัว G นะคะอ่ะเราดูในส่วนรายละเอียดรอบรถแล้วเราไปดูภายในกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อว่ารถคันนี้นะคะจะวิ่งอยู่ที่ไมล์เท่าไหร่นะคะ เป็นไมล์แท้เลยนะคะไม่เคยผ่านการกอไมล์แน่นอน นะ จะสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ เครื่องยนต์ยังนิ่งๆนะคะ
ออกก็ต้องใช้สิทธิตามกฎหมายก็คือฟ้องขับไล่
นิ่งๆอยู่เลย
เมื่อฟ้องขับไล่แล้วก็จะจบ
ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ
เว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้รับซื้อฝากเนี่ย
สี่กิโลเมตรนะคะ
ได้สิทธิ ที่ดินนั้นโดยการขายฝากโดยการซื้อฝาก
อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของ
ได้แล้วเนี่ยปรากฏว่าอยากให้เขาอยู่ต่อ
ภายในตัวเบาะนะคะ อ่าเบาะ ก็เป็นเบาะ ผ้าเอ้ยขอโทษอภัยค่ะ เบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังเดิมๆสีครีมแบบนี้เลยนะคะมากับตัวรถนะคะ สภาพภายในไม่ช้ำค่ะพร้อมใช้งาน นะคะแผง พวงมาลัยนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ พร้อมใช้งานค่ะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจแล้วก็อยากได้รถคันนี้นะคะก็ทักทายสอบถามกันเข้ามานะคะบอกว่าดูคลิปที่จ๊ะจ๋ารีวิวนะคะแล้วอยากนะคะจัดไฟแนนซ์อยากซื้อสด หรืออยากปรึกษารายละเอียดเรื่องการเช็คเครดิตก็สามารถโทรเข้ามาถามกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูเลย ส่วนของห้องเครื่องยนต์นี้นะคะก็บอกเลยเหมือนเดิมเช่นเคยคือรถของเรานะคะไม่เคยผ่านการชนไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเครื่องยนต์ก็จะเป็นสภาพเดิมๆแบบที่เห็นเลยนะคะอันนี้คือสภาพเดิมๆเลย พร้อมใช้งานนะคะ ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้ารอยน็อตไม่มีรอยขันรอยคายไม่มีรอยขยับค่ะ นะคะ รอยคานก็เป็นคานเดิมๆ เดิมทั้งคันค่ะนะคะ เดี๋ยวเราดูคันนี้จบแล้วนะคะ ลูกค้าเราไปดูในส่วนของ นะคะ คันของ ด้านขวานะคะ ด้านขวาคันนี้ฝั่งขวาของจ๊ะจ๋าก็จะเป็นในส่วนของ Honda นะคะ Honda ปี สองพันสี่ นะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาขายอยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ราคาถูกมากนะคะ ลูกค้าอยากซื้อสดนะคะ คันนี้มาคุยกันหน้างานมาต่อรองราคากันได้นะคะ ใครที่อยากได้รถแค่ขับไปตลาดใกล้ๆ ไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้เดินทางไกลนะคะสักเท่าไหร่แบบอยากได้ราคาถูกๆนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย มาดูความใหม่ความเดิมของรถคันนี้กันนะคะ คันนี้เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า นะคะ วีเทค นะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า วีเทค เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าคือมาสภาพแบบนี้เลยนะ ไม่เคยผ่านการชนแหละ อันดับหนึ่ง ไม่ชน ไม่พลิกคว่ำ ไม่จมน้ำ ไม่ไฟแน่ ไม่ไฟไหม้แน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าไฟไหม้เราจะไม่รับเข้ามาเลยนะ อ่ะ เรามาดูในรายละเอียดนะคะ ภายนอกนะคะสำหรับรถคันนี้กันเนาะ เจ้าของเดิมนะคะ ก็ใช้งานนะคะ ทนุถนอมนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีนะคะสำหรับรถปี สองพันสี่ นะคะ ผ่านการใช้งานมาประมาณนะคะ เกือบ สิบ กว่าปีนะคะ ก็ถือว่า สภาพยังโอเค ยังน่าใช้งานอยู่นะคะ ยังคุ้มค่านะคะ ตัดสินใจง่ายๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานนะคะ ได้รถหนึ่งคันไปขับสภาพดีๆ แถมราคาถูกแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาด นานๆนะคะ จะมีเก๋งสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เข้ามาให้ผู้ชมนะคะ ดูกันนะคะ ราคาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แล้วได้รถสวยสภาพดีเกรด เอ แบบนี้ ห้ามพลาดเลยเนาะ ส่วนล้อแล้วก็ตัวรถนะคะ ก็คือเดิมๆทั้งคันแบบนี้นะคะ ลูกค้าสีน้ำเงินนะคะ เจ็บๆแบบนี้เลยนะ วิ่งบนถนนนะคะ ถึงจะเป็นรถปี สองพันสี่ แต่ว่านะคะ การใช้งานนะคะ ความคุ้มค่าก็ยังตอบโจทย์ได้อยู่นะคะ ในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้น้องตากล้องก็ดูด้านหลังไปเลยนะคะ ด้านหลังก็ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นแฮชแบ็กด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแฮชแบ็ก พร้อมใช้งานได้อยู่นะคะ อืม สภาพสวยงามโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูภายในกันนะคะ สภาพสวยเดิมขนาดไหนนะคะ อันนี้คือน้องตากล้องที่แพนให้ดูก็คือให้ลูกค้าดูความเดิมนะคะ ว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวไปดูนะคะ ภายใน ภายในกัน อ่านี่ความเดิมภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำ แผงประตูสีดำนะคะมีปุ่มนะคะ อ่าปรับอ่าปรับกระจกอัตโนมัติ นะคะลูกค้า เบาะไม่ช้ำสวยๆนะคะคุ้มค่านะคะกับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทแต่ได้รถราคาแต่ได้รถสภาพที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะลูกค้า น้องตากล้องก็จะแพนให้ดูนะคะลูกค้าก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่านะคะรถของเรานะคะสมกับราคาที่เราตั้งไว้นะคะ อ่ามาดูด้านหลังกัน อ่าอันนี้อันนี้คือด้านหลังนะคะ พร้อมใช้งานได้อยู่นะคะขับไปตลาดนะคะส่งลูกไปโรงเรียนนะคะไม่ต้องนะคะตากแดดตากฝนลูกค้านะกับ กับคันนึงเนี่ยราคารถแค่หนึ่งแสนสี่บาทสี่หมื่นบาทนะตัดสินใจไม่ยากเลยนะ โทรเข้ามาเลยนะคะลูกค้าจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้านะคะ มาดูห้องเครื่องนะคะแต่เมื่อกี้ลืมลืมเดี๋ยวลืมให้ลูกค้าดูใหม่เดี๋ยวเราเขาดูทีหลังก็ได้นะอ่ะ อ๋อมาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรอ่ะขอโทษทีลูกค้านะคะอ่ะมาอยู่ที่ สามแสน เนาะอันนี้เป็นไมล์แท้นะคะนะคะมาเท่าไหร่นะคะเรา ตั้งขายเท่านั้นเลยนะ ขออภัยเมื่อกี้ลืมจ๊ะจ๋าลืมเปิดฝาหน้ากระโปรงไปนะ โอเค นะคะในส่วนนะคะของห้องเครื่องนะคะลูกค้า อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนี่ดูกันเลยนะคะรถปี สองพันสี่ แต่สภาพนะคะ สภาพเครื่องยนต์พร้อมใช้งานอยู่ ยังเดิมๆ ไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนค่ะ ใครที่หารถราคานี้อยู่นะคะลูกค้าอยากตัดโสดเข้ามาคุยกันหน้างานได้เลยนะมาหาที่ร้านได้เลยมาที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งบริษัทเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ อ่ะ เราดูรายละเอียดทั้งสองคันไปแล้วนะคะ จ๊ะจ๋าขออนุญาตย้ำโปร จ๊ะจ๋าขออนุญาตย้ำโปรนะคะอีกหนึ่งครั้งคือโปรนะคะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะหรือเลือกรับเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนหรือเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะลูกค้าก็สามารถเลือกโปรโมชั่นนี้ได้นะคะกับทางบริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะอย่าลืมโทรเข้ามาหาจ๊ะจ๋าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วน้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ